แท้แดม ยี่สิบเอ็ด ไอเดียในการทำคอนเทนต์ขายแบบไม่ขายสำหรับออนไลน์มือใหม่นะครับอ่ะโอเค ใน อี พี นี้เนี่ยนะครับเป็น อี พี ที่ สิบสาม แล้ว เพราะฉะนั้นเคล็ดลับในข้อนี้เนี่ยอยากจะฝากเพียงเรื่องเดียวนั่นก็คือการสร้างภาพครับ การสร้างภาพเนี่ยคุณอย่าทำให้ตัวเองดูกระจอกนะครับ เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรครับ แปลว่านะครับคุณควรปรับเปลี่ยนบุคลิก ปรับเปลี่ยนเสื้อผ้า ปรับเปลี่ยนหน้าตาเพื่อให้ตัวเองดูดีนะครับ ไม่ใช่ว่าคุณนะครับนึกอยากจะโพสต์อะไรก็โพสต์นะครับ นึกอยากจะถ่ายรูปแบบไหนก็ถ่ายนะครับ คุณห้ามดูกระจอกในโพสต์ของคุณ นี่คือเคล็ดลับในการสร้างภาพนะครับ คุณห้ามดูกระจอกในโพสต์ของคุณ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าคุณก็ต้องโชว์ไลฟ์สไตล์นะครับว่าทำออนไลน์แล้วนะครับ คุณมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นยังไงนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อกระตุ้นให้คนเนี่ยอยากจะมาซื้อสินค้ากับคุณนะครับ อยากจะมาเป็นตัวแทนจำหน่ายกับคุณนะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยสำคัญมากๆ เพราะอะไรครับ คนเราต้องการความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ต้องการพัฒนาตัวเองนะครับ เมื่อคุณสร้างภาพลักษณ์ให้เห็นแล้วว่า เฮ้ย คุณมีโอกาสได้ไปเที่ยวโน่นเที่ยวนี่กับบริษัทกับเพื่อน หรือว่ามีโอกาสได้ใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับ หรือมีโอกาสได้เข้าไปกินอาหารดีๆ ในบรรยากาศใหม่ๆ แบบนี้เนี่ยนะครับ เป็นผลสืบเนื่องมาจากที่คุณทำธุรกิจแบบนี้แหละ ทำออนไลน์แบบนี้แหละนะครับ การเก็บภาพบรรยากาศแบบนี้เอาไว้เนี่ยนะครับ เพื่ออะไรครับ ส่วนหนึ่งมันกระตุ้นจิตใต้สำนึกของคุณครับ เพื่อให้เป็นการจดจำนะครับ เฉพาะสิ่งดีๆว่า เฮ้ย ฉันทำออนไลน์แล้วฉันดูดีแบบนี้ ฉันทำออนไลน์แล้ว ฉันมีชีวิตที่ดีขึ้นแบบนี้นะครับ อีกส่วนที่สองก็คือว่าเพื่อสร้างมุมสะท้อนให้คนอื่นที่เห็นเนี่ยนะครับ เขาได้เข้ามาชื่นชมคุณนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ การที่คุณอยากจะให้คนอื่นเข้ามาชื่นชมคุณเนี่ย คุณก็ต้องไปชื่นชมเขาด้วยนะครับ สำคัญนะครับ การสร้างภาพคือสิ่งสำคัญ อย่าทำให้ตัวเองดูกระจอกเป็นอันขาดนะครับ เวลาที่คุณไปงานอีเวนต์นะครับ ไปเที่ยวในที่ดีๆ ไปกับกลุ่มเพื่อน เก็บภาพไว้เยอะๆครับ แล้วก็เอาไปรวมกับแคปชั่นอ่อยที่ผมเคยให้ไว้ เพียงเท่านี้นะครับ โปรไฟล์ของคุณก็ดูน่าสนใจ แล้วดูมีอะไร อยากจะให้คนที่เข้ามาดูคุณ คุณดูน่าติดตามมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้คือเทคนิคการสร้างภาพ ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ โอเค แล้ว อี พี ต่อไปจะเกี่ยวกับอะไร รอติดตามครับ